เอาแบบจุใจเลยนะพี่น้อง ซุ้มกอพิมพ์จักรพรรดิวันนี้ชมผ่านกล้องพันเอ็กซ์ด้วย เอาแบบเหน่งๆจะๆเลย เนื้อออกเป็นแบบมะขามเปียก ดูผ่านกล้องพันเอ็กซ์เราจะเห็นว่าโอ้โหเนื้อนะครับหนึกนุ่มซะเหลือเกินนะฮะ ชุ่มฉ่ำหนึกนุ่มนะครับ เป็นเอกลักษณ์นะครับของพิมพ์นี้ส่วนใหญ่เนื้อจะเป็นแบบนี้ทั้งนั้นเลยครับ นะฮะเนื้อออกเป็นโทนโทนนี้เลยนะฮะ ลักษณะหนึกนุ่มนะครับ ที่เรียกว่าเนื้อมะขามเปียกครับจะดูผ่านกล้องพันเอ็กซ์เราเห็นอันนี้ เส้นซุ้มนะครับอ่าเส้นซุ้มกอไก่นะครับเห็นว่าเป็นไงครับ หนึกนุ่มสวยงามนะครับ นี่ฮะอันนี้บริเวณลำตัวนะครับคอลำตัวสังคติครับ สะโอดสะองครับพิมพ์พิมพ์นี้ เหมือนมนุษย์จริงๆเลยมีความสะโอดสะองนะฮะ พิมพ์จักรพรรดินะครับมีกำไลป้องแขน ป้องขาเห็นไหมครับ อย่างละสามป้องรวมกันแขนขา เป็นสิบสองป้องครับจึงเรียกว่าพิมพ์จักรพรรดินะฮะ เนื้อหามวลสารนั้นถือว่า ครบเครื่องเลยทีเดียวนะฮะ พี่น้องท่านใดมีที่บ้านก็เก็บรักษาบูชานะครับ ใครจะว่ายังไงใครจะไม่ชอบไม่เล่นก็นานาจิตตังครับ แต่ถ้าเราศึกษามีความรู้แล้ว นะครับเราก็ถือว่าเรา เก็บนี้ด้านหลังครับด้านหลังก็จะมีความเป็นธรรมชาติ สูงมากครับผมเห็นไหม แสงสะท้อนนะฮะแสงสะท้อนเนื่องจากว่าเป็นไฟแบบลักษณะกล้องพันเอ็กซ์จะมีไฟมาส่องในตัวบางทีก็สะท้อนออกมาเป็นอย่างนี้ครับ แต่จริงๆผิวเนี่ย ถ้าเราส่องด้วยกล้องธรรมดาที่เป็นลักษณะหนึ่งแต่ผ่านพันเอ็กซ์เนี่ย อาจจะมีแสงสะท้อนบ้างนะครับ แต่ถึงอย่างไรก็ทำให้เราเห็นแบบ ส่วนที่เป็นธรรมชาติต่างๆเหนือกว่ากล้อง สิบเอ็กซ์ เยอะใช่ไหมฮะ เห็นแบบโอ้โห สุดๆในทุกสัดส่วนเลยเห็นไหมครับ เทคโนโลยีพาให้เรา นะครับแบบดื่มด่ำกับธรรมชาติของ พระเครื่องเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เห็นไหมครับร่องรูต่างๆเป็นธรรมชาติ สวยงามนะครับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับ ไม่เหมาะสำหรับคนที่ชอบดูแบบสั้นๆนะฮะเหมาะสำหรับคนที่ คอพระเครื่องจริงๆนะครับที่หัวใจมีพระจริงๆอยากจะดูเนื้อชมธรรมชาติ ฟังเสียงอาจารย์นันบรรยายไปเพลินๆสบายๆอย่างนี้นะครับ อันนี้เหมาะเลยนะฮะเหมาะเลยนะฮะ <coughs> แบบแบบนี้ฮะ ชมไปพูดคุยไป อย่างนี้นะครับ นะครับก็ถือว่า เพลินๆนะฮะเพลินๆนะฮะ เพลินๆสวยงามนะครับ หลังยังไม่จบนะเนี่ยถ่ายให้แบบเยอะเลยฮะ ถ่ายจนเพลินไปเลยอ่ะโอ้โห จนคลิปทำให้คลิปยาวสี่สี่นาทีกว่านะฮะ นี่ฮะ นะครับ ยังไหมยังมีด้านข้างอีกนะยังมีด้านข้างอีกยังมีด้านข้างอีกนะพี่น้อง ไม่หนำใจฮะไม่หนำใจนะฮะ นี่จบริมไปแล้วไม่พอไม่พอไม่พอใจริมไม่พอใจ นะ นี่ริมไม่พอใจเอาข้างอีกเห็นไหมครับโอ้โห เห็นไหมครับ สวยไหม ข้างเนี่ยโอ้โห สวยงามครับ อ่าไม่ใช่อาจารย์นันสนุกอยู่คนเดียวนะครับพี่น้องมีความสุขด้วยนะ <laughs> โอ้โห สุดๆครับเห็นไหมครับ โอ้โหนี่เขาเรียกว่า ความบ้าเข้าที่เหมือนกันนะฮะบ้าพระเครื่องเข้าที่เข้าเส้นเลยฮะ <laughs> เข้าเส้นเลือดเลยครับพี่น้องครับนี่ด้านข้างนะ อ่า ยังยังไม่พอเอาอีกข้างอีกเห็นไหมครับเอาอีกข้างโอ้โห จะอะไรกันนักกันหนาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็เพลินดีครับส่องเพลินๆนะฮะ สำหรับท่านใดที่ชอบแบบเวอร์ชั่นแบบสั้นๆสิบห้าวิอาจารย์นั้นก็ทำไปแล้วนะฮะ แต่นี่เวอร์ชั่นยาวนะครับสำหรับ คนที่อยากจะอิ่มทิพย์ <laughs> อิ่มทิพย์อิ่มใจอิ่มทิพย์นะครับกับการส่องนะฮะ เนื้อพันเอ็กนะฮะ นี่ครับสุขทิพย์อิ่มทิพย์นะฮะ นี่ครับโอ้โหครับผม